สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เมกะสะพานเหล็กนะคะ ลูกชายมาดูเนี่ยค่ะ
What's your birthday? Now, your birthday now?
อยาก birthday ไฟ
Five.
นี่ค่ะ โอ้แพงมากเลยค่ะ นู่นค่ะจะให้ดูค่ะ ตัวนู้นค่ะราคา 1 million
ใช่ครับ
1 ล้านบาทกัน
สามตัวสามตัวครับ
หลงบางทีสมองก็ทั้งอังกฤษทั้งไทย นี่ค่ะ นี่เป็นร้านที่ ลูกชายเขามาไอ้นี่นะคะ จะให้ดูค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าแพงขนาดนี้
Okay.
ไม่เคยรู้ราคาเลยว่าจะแพงขนาดนี้ นี่เป็นแสนค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เป็นแสนค่ะ <laughs> ทั้งหมดเรามองเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ คือไม่ได้ร้านไม่ได้กว้างมากแต่เห็นแค่เนี้ย ประมาณ 30 ล้านบาทค่ะ <laughs> ของที่มีอยู่ในนี้นะคะ
That's the one the train, look.
นี่ค่ะ จะให้เพื่อนๆดูนะคะ
Watch your steps, there's all cables here, look, baby.
Yeah. What?
เมกะสะพานเหล็ก นับไม่เคยมาค่ะ
Which one's cool?
The one of the train, look.
อยู่กรุงเทพก็จริงค่ะ แต่ไม่เคยมาไม่เราไม่ค่อยได้ดูเรื่องแบบ
These are the perfect size for me as well.
อย่างนี้ เนาะเราก็จะ ไม่ค่อยรู้เรื่องนี่ค่ะ
Yeah,
เอามาให้เพื่อนๆได้ชมแล้วเดี๋ยว
fake. All the fake ones there, look.
จะพาเดินดูรอบๆนะคะ เนี่ยค่ะ
Fake.
นี่ค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยราคาเป็นหลายพันนะคะ
No, I fake.
ไม่ใช่ถูกๆนะคะ
This size 200%.
เนี่ยค่ะ
200, how much this one?
Oh, okay.
It's made from metal.
Metal, how
Yeah.
Wow.
much this one?
นี่ค่ะ
Not same price for each.
Oh, okay, so
อันนี้ คือ
You want to know what?
ถูกที่สุดใน ร้านนะคะ เป็นกล่อง เหมือนเป็น
Baby Milo, okay.
คล้ายๆกล่องสุ่มอะค่ะ
Baby Milo,
500 ถือว่าถูกที่สุดแล้วค่ะ500เป็นเหมือนกล่องสุ่ม
right,
ถ้าเราเปิดออกมาเจอตัวที่แพงก็อาจจะตัวละ 2-3 พันนะคะ นี่ค่ะ
left.
ส่วนด้านนี้นะคะ
Wow.
เห็นเล็กๆอย่างนี้ 7,000 ค่ะ
Is that because they're metal?
Yeah.
เห็นไหมคะ
metal more.
Yeah, metal.
6,000 7,000
I keep it try to
อันนี้เป็นตัว
And but these are plastic, and these are,
1,200
yeah, 100%, 400%,
มีสอง
and
1000%, plastic.
ร้านมี
they're less than the metal.
ของร้านนี้มีสองร้านติดกันนะคะ
But 1,000%
นี่ค่ะ
is less than metal.
Yeah, yeah.
ตัวนี้ประมาณตะกี้บอกจำไม่ได้ค่ะ ประมาณ 500,000หรืออะไรนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะให้ดูค่ะ โอ้ นี่ค่ะ
Oh, okay.
แค่ชมนะคะ แค่ชม ไอ้ที่เป็นแพงนี่ไม่มีปัญญาซื้อแล้วค่ะ แค่ชม <laughs> ขอเจ้าของร้านเขาขาย นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่หลังเราก็แค่ชมไว้ก่อนค่ะ <laughs> ขอโทษนะคะ ไม่ติดอะค่ะขอโทษค่ะ
£48 bar.
นี่ค่ะ
Oh, a special one of these.
Forward, go up this one, that one.
2 day, 2 or 3 day ago.
นี่ค่ะ อันนี้คือหน้าร้านของร้านที่ลูกชายเขามาซื้อนะคะ นี่ค่ะ เห็น
He collects. He's a collector. He buy many.
นี่ค่ะ สวยมากเลย ถ้า เด็กๆมาก็คือ
And I have one customer with
เด็กๆบ้านเรา
buy 200%
ก็คงจะไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ แต่ถ้าเด็กๆมาก็คงจะชอบมากเลยค่ะ เพราะมันจะมีตัวการ์ตูนแบบ
200%
ลิขสิทธิ์หรือไม่ลิขสิทธิ์มีเยอะมากค่ะ แต่
55
ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่อะค่ะ
Different types.
อย่างสำหรับเราก็มาเที่ยวชมนะคะ ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นค่ะ
55
สวย มาก
I have one
เพราะว่านับไม่เคยมาเหมือนกัน
55 50K
นี่ค่ะ นี่นับจะพาเดินไปบริเวณรอบๆก็จะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการ์ตูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เต็มพื้นที่ไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่อย่างว่าล่ะค่ะ ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงสำหรับเราเนาะ แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบก็โอเคอะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นับไม่ได้เดินไกลจากร้านที่ลูกชายซื้อเนาะ นับก็เดินมาแค่ประมาณช่วงตรงนี้ค่ะ เดินมาประมาณช่วงตรงนี้ อุ๊ย นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวนับจะเดินวนกลับไปที่ร้าน นี่ค่ะ เดินวนกลับไปร้านที่ลูกชายเขาซื้อ
Okay, I think we open now, yeah?
โอ เค you open นะ โอเค
Okay, let's open it.
<laughs> นี่ค่ะ เขาติดใจ <laughs> เขาซื้อไป2อัน แล้ว
Yeah, open now, yeah.
แล้วเขาได้แบบของราคาแพง ได้ประมาณ 2,000 เขาซื้อ500 เขาได้ 2,000 เขาติดใจเขาก็เลย
ถ่ายแล้วเนาะโอเค
จะมาดูค่ะ <laughs> ดูซิว่าจะได้อะไรรอบนี้
โอเค
And then,
I give you a card, a name
You open it?
okay.
card, yes.
Yeah, please.
Yeah, a card.
อ่า card แหละ
I have Instagram.
Oh, leave your card in there.
You put it out, put it out.
Okay, yeah. You're not looking, are you?
No.
Okay, okay. Da, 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 da.
เขาชอบของแบบนี้ค่ะ ไปนั่งกินกาแฟมา แล้ว รอบนึง
Where's the box, Hayden?
แล้วก็วน
Okay. Let's see what we get.
Which one? Oh, horror. Frankenstein.
Frankenstein.
ว้าว พีชโชว์โชว์โชว์
Frankenstein.
Yeah. <laughs> About 400, 500.
โอ้
About 500.
Wow!
He's quite cool though.
That's cool.